สวัสดีทุกคน ฉันชื่อเมย์นะ ฉันอยากจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟัง เป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่แอบชอบรุ่นพี่ และเด็กสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ก็ตัวฉันนี่แหละ แต่ฉันยังไม่บอกทุกคนตอนนี้หรอกนะ ว่าสุดท้ายแล้วฉันจะสมหวังหรือเปล่า เอาเป็นว่าตามกันให้ถึงตอนจบ ฉันจะรวบรัดเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นให้ทุกคนฟัง พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย จะได้มีคนมาช่วยกันฟังเยอะๆ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นตอนวันวาเลนไทน์ ฉันได้เตรียมช็อกโกแลตเพื่อจะไปสารภาพรักกับรุ่นพี่ เขาชื่อว่าต้น บอกตามตรง ฉันก็ลังเลกล้าๆกลัวๆแหละ ก็เลยกระตุ้นกำลังใจตัวเองซะหน่อย เอาวะ วันนี้ต้องบอกให้ได้ อ๋อ ลืมบอกไป ฉันเป็นเด็กปี2นะ ฉันแอบชอบพี่ต้นมานานแล้ว1 ปีเต็มชนะ ทุกคนคิดว่านานไหมล่ะ กับการแอบชอบคนคนหนึ่ง จากแอบชอบจนกลายเป็นแอบรัก และก็ในวันนั้น ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะต้องบอกเขาให้ได้ แต่ทีเนี้ยมันต้องใช้พลังความกล้าไง ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆเต็มปอด แล้วก็กำช็อกโกแลตในมือแน่น ฉันใช้โอกาสวันวาเลนไทน์ในการบอกรักเขา ฉันตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเลย ว่าจะสารภาพรักให้ได้ ก็แหม จะไม่ให้รักผู้ชายคนนี้ได้ยังไงอ่ะ ก็พี่ต้นน่ะ เป็นผู้ชายที่ใครๆก็ชอบ หน้าตาดี ใจดีอีกต่างหาก แล้วเป็นนักกีฬาอีกด้วย เล่นบาสเก่งมาก และที่สำคัญนะทุกคน พี่ต้นน่ะยังโสด อย่างน้อยๆ ฉันก็หวังว่าเป็นแบบนั้นแหละ ในเมื่อจะสู้ มันก็ต้องเดินหน้าไหมล่ะ ฉันก็เลยเดินเข้าโรงอาหารไปหาพี่ต้น พี่เขานั่งอยู่ที่โต๊ะกับกลุ่มเพื่อนรุ่นพี่หลายคนเลย พวกเขานั่งล้อมรอบหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เอาไงล่ะทีนี้ ฉันก็ลังเลสิ แค่พี่ต้นนั่งอยู่คนเดียว ฉันก็ขาสั่นละ เนี่ย รุ่นพี่นั่งกันเต็มเลย แต่สุดท้าย ฉันก็บอกกับตัวเองว่า เอาไงก็เอากัน ไม่สู้วันนี้ แล้วจะสู้วันไหนวะ ก็ไม่รู้นะว่าวันนั้นน่ะ ฉันไปเอาความกล้ามาจากไหน ฉันก็เดินแบบหลับตาบ้าง เปิดตาบ้าง สุดท้ายก็ไปยืนประจันหน้าพี่ต้น ฉันเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่คิดว่า ไม่น่าจะสั่น พี่ต้นคะ แล้วพี่ต้นก็เงยหน้ามองฉัน ตาเขาเนี่ยเป็นประกายแบบแปลกใจปนขี้เล่นน่ะ ก็ถามฉันด้วยแววตาสงสัยว่า ว่าไงเม คือหนูมีอะไรจะให้พี่ต้นค่ะ เสียงฉันไม่ได้สั่นใช่ไหมทุกคน แต่มือฉันน่ะตอนยื่นช็อกโกแลตให้พี่เขาเหมือนกับยืนอยู่บนหิมะเลย ก็ว่าจะไม่ให้สั่นแต่มือเจ้ากรรมมันก็สั่นนิดๆพี่ต้นเห็นแบบนั้นก็ยิ้มให้ฉัน ดูเหมือนว่าปากเขากำลังจะขยับเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ยังไม่ทันได้เอื้อนเอ่ยเลย เสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา ตัวเองไปกินข้าวกันเถอะ ฉันก็เลยหันไปมองตามเสียงนั้น แล้วก็ ฉันก็เลยชะงักค้างเลย เพราะว่าเจ้าของเสียงนั้นก็คือพี่พลอยดาวคณะคนสวย แค่ความสวยของเธอก็สามารถดีดฉันออกไปจากวงโคจรได้แล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะสิ ทำให้ฉันแทบล้มทั้งยืน พอจะเดาออกกันหรือยัง ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พี่พลอยเดินเข้ามาโอบแขนพี่ต้นแน่นเลย พร้อมรอยยิ้มที่สดใส แบบที่เห็นแล้วรู้เลยว่า เธอคือแฟน ไม่ต้องให้ใครบอกก็เข้าใจได้ทันทีโอ้พระเจ้า แล้วหน้าตาอย่างฉันเนี่ย จะเอาอะไรไปสู้กับพี่พลอยเขาได้ หัวใจฉันน่ะเหมือนโดนมีดแทง มันแน่นไปหมด มือที่ถือช็อกโกแลตน่ะเริ่มเย็นเฉียบ พี่ต้นมองฉันด้วยสายตาลำบากใจนิดๆก่อนจะพูดเบาๆว่า เมย์ขอโทษนะพี่มีแฟนแล้ว พระเจ้าช่วยกล้วยทอดฉันพยายามยิ้ม ไม่อยากให้เขาเห็นว่าฉันกำลังพังทั้งเป็น น้ำเสียงที่พยายามประคองให้มันเป็นปกติที่สุด อ๋อไม่เป็นไรค่ะงั้นหนูฝากไว้ละกัน ฉันก็เลยวางช็อกโกแลตลงบนโต๊ะแล้วก็รีบหันหลังเดินออกไปให้เร็วที่สุด ก่อนที่น้ำตามันจะไหลออกมาให้ใครเห็น สุดท้ายละ ฉันก็กินแห้วสินะ แต่ก็ช่างเถอะ นักรบมันย่อมมีบาดแผลใช่ไหม อย่างน้อยฉันก็ได้ลองพยายามแล้วนี่นา แล้วเรื่องราวการแอบรักรุ่นพี่ของฉันก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพวกคุณล่ะ เคยแอบชอบใครแต่ไม่กล้าบอกไหม คอมเมนต์มาเล่ากันหน่อย ถ้าใครชอบเรื่องเล่าแบบเนี้ยกดติดตามไว้ด้วยนะคะ